จริงๆ แล้วคนเราจำเป็นต้องกินคอลลาเจนไหม ผมบอกว่าคุณไม่ต้องทานคอลลาเจน ถ้าคุณเข้าใจก่อนนะ เพราะว่าถ้าคุณเข้าใจเมื่อไหร่ คุณจะปฏิบัติตัวรับประทานอาหารอย่างถูกต้อง ข้อที่1เนี่ยคือร่างกายสร้างคอลลาเจนได้เอง แต่หลังจากอายุ 30 ร่างกายจะสร้างคอลลาเจนได้ช้าลง ดังนั้น ถ้าคุณอายุต่ำกว่า 30 คุณจะไม่ทานคอลลาเจนก็ได้ เพราะร่างกายของคุณเนี่ยสามารถสร้างคอลลาเจนได้เองอยู่ กินอาหารชนิดต่างๆ ในปริมาณพอเพียงร่างกายจะสร้างได้เองอยู่แล้ว ดังนั้นข้อที่ 2 คือ สร้างจากหน่วยย่อยของโปรตีนที่เรียกว่ากรดอะมิโนนะครับ จริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าร่างกายต้องใช้โปรตีนในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ รวมถึงการสร้างคอลลาเจนด้วย ถ้าร่างกายไม่สร้างคอลลาเจนจะเกิดอะไรขึ้น ผิวหนังทุกอย่างที่ทุกคนเห็นภายนอกหล่อๆแบบนี้จะหายไป ถ้าร่างกายไม่สร้างคอลลาเจน ผมคุณจะร่วงทั้งหมด ตั้งแต่หัวจรดเท้าแทบจะทุกส่วนรวมถึงกระดูก มีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบ ข้อที่ 3 คอลลาเจนมีทั้งหมด 28 ชนิด บางคนบอกว่าฉันกินคอลลาเจนจากปลา ฉันกินคอลลาเจนจากพืช ฉันกินคอลลาเจนจากนู้นจากนี้เนี่ย หลายคนก็สงสัยว่าฉันกินพอไหม ผมอยากจะบอกว่ามนุษย์ไม่สามารถกินคอลลาเจนทุกชนิดได้ ในคอลลาเจนทั้ง 28 ชนิดเนี่ย จริงๆแล้วเรารับประทานเข้าไปส่วนใหญ่จะเป็นชนิดที่ 1 และชนิดที่ 2 เป็นส่วนใหญ่ คอลลาเจน 28 ชนิดนี้ หลายคนบอกว่าใช้กรดอะมิโนกี่ตัว คำตอบคือใช้ 3 ตัวเป็นหลัก แต่ไม่ได้หมายความว่ามันมีกรดอะมิโนแค่ 3 ตัวไม่ใช่ มันมีโครงสร้างที่แตกต่างกัน แต่มันเริ่มต้นจากกรดอะมิโน 3 ตัว คือที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ โพรลีน ไกลซีน ไลซีน ข้อที่ 4 คือถ้าเรารับประทานโปรตีนครบสมบูรณ์ ได้องค์ประกอบครบทั้งโพลีน ไกลซีน และไลซีนนะครับ เราสามารถสร้างคอลลาเจนได้เอง แต่เงื่อนไขคือต้องได้โปรตีนครบ อย่างน้อยต้องมี 3 ตัวนี้ 3 ตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในอาหารชนิดเดียว 3 ตัวนี้มันได้จากอาหารหลากหลายชนิด เพราะอาหารทุกชนิดนะ เวลาที่เราเอามาแยกย่อยเนี่ย อาหารแต่ละชนิดจะให้กรดอะมิโนที่ไม่เท่ากัน ข้อที่ 5 นะ โพรลีนได้จากอาหารอะไรบ้าง 4 ลำดับแรกของอาหารที่มีโพรลีนเยอะก็จะมีเนื้อสัตว์ อย่างเช่นไก่ มีชีสอันนี้ชีสก็มาจากนมถูกต้องไหมมีถั่วเหลือง สังเกตนะ ลองจำคร่าวๆ แล้วถ้าพูดถึงไกลซีนล่ะ กรดอะมิโนที่ชื่อไกลซีนเนี่ยได้จากอาหารอะไรบ้าง ไกลซีนสังเกตเห็นไหมมีของที่ซ้ำแหละ คือเนื้อสัตว์กับถั่วเหลือง พอเราเห็นว่าอ๋อในเนื้อสัตว์ในถั่วเหลือง ในธัญพืชเนี่ยมีไกลซีนอยู่ วันหนึ่งถ้าฉันทานโปรตีนจาก 3 แหล่งนี้ ฉันจะได้กรดอะมิโน 2 ตัวและคือโพลีนกับไกลซีนอ้าวแล้วไอ้ตัวสุดท้ายล่ะที่ชื่อว่าไลซีนล่ะ ไลซีนมันมาจากไหนนะครับภาพเป็นแบบนี้ เราก็เห็นว่าอ๋อ เริ่มสังเกตคล้ายๆกันนะ เนื้อสัตว์ ถั่วเหลือง เต้าหู้ นม วันหนึ่งถ้าเรารับประทานทั้งจากสัตว์ จากพืชและจากนมเนี่ยเราจะได้กรดอะมิโน 3 ตัว ซึ่งเป็นแกนหลักในการสร้างคอลลาเจน เวลาที่เรารับประทานโปรตีนจาก 3 แหล่งเนี่ยมันมีประโยชน์แบบนี้นี่เอง มันช่วยทำให้เราได้กรดอะมิโนหลากหลายชนิด แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราทานโปรตีนไม่ครบ ถ้าเป็นผมผมทำยังไงผมทำแบบนี้ บางทีตอนเช้าทานข้าวน้อย เทคนิคง่ายๆของผมก็คือทุกเช้าจัดไปเลย1ซอง ฉันได้เวย์โปรตีนไปแล้ว ซึ่งได้นมกับถั่วเหลืองจบและ2แหล่ง กินอาหารอีก1มื้อยังไงฉันต้องได้3แหล่งแน่นอนนะครับ ส่วนใครก็ตามอยากกินแบบผมเป็นตัวอย่างนะครับ โดยปกติกล่องหนึ่งที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยที่เพื่อนๆซื้อกันโดยปกตินะ ราคาเต็ม 1 กล่องมี 10 ซอง ราคา 1,100 บาท แต่ถ้าใครก็ตามบอกว่า โอเค อยากจะลองผมให้แบบลดแลกแจกแถมกันเลยนะ ซื้อ 2 กล่องจะแถม 1 กล่องทันที เฉพาะคนที่ฟังถึงข้อนี้เท่านั้นนะ พิมพ์ 2 แถม 1 แล้วแคปหน้าจอไว้นะทุกคน ใครอยู่ใน YouTube ก็ส่งเข้าไปใน LINE แอดนะครับ ใครอยู่ใน Facebook ก็ส่งไปใน Inbox ของ Facebook ได้เลย กลับมาที่ข้อถัดไป การทานคอลลาเจน แทนโปรตีนได้ไหม ผมบอกว่าไม่ได้ ทำไมถึงไม่ได้ ทุกคนจำได้ไหม 7 ข้อที่ผ่านมาเราพูดถึงกรดอะมิโน 3 ตัว แต่ทานร่วมกันได้ไหม ได้ แต่ทานคอลลาเจนเพียงอย่างเดียวโดยที่ไม่ทานโปรตีนจากอาหารเลย ผมบอกไม่ได้ เพราะกรดอะมิโนมันไม่ครบ คอลลาเจนในร่างกายเกินกว่า 90% เป็นคอลลาเจนชนิดที่ 1 นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องทานคอลลาเจนชนิดที่ 1 ถ้าเราคิดจะทานคอลลาเจน เพราะคอลลาเจนชนิดที่ 1 เป็นคอลลาเจนที่มีเยอะที่สุดในร่างกาย กินทีเดียวซ่อมแซม 90% เลย ข้อที่ 10 คอลลาเจนชนิดที่ 2 คอลลาเจนชนิดที่2เนี่ยจะไปอยู่ตามอย่างเช่น ระบบทางเดินอาหาร คอลลาเจนชนิดที่ 2 จะไปอยู่ในระบบภูมิคุ้มกัน คอลลาเจนชนิดที่ 2 จะไปอยู่ในตามข้อกระดูก ดังนั้น คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่ากระดูกข้อต่อเส้นเอ็นเนี่ยมีแต่ชนิดที่ 2 ผมบอกไม่ใช่ มีชนิดที่ 1 ด้วย แต่มีชนิดที่ 2 รองลงมา ข้อ 11 อย่ารับประทานคอลลาเจนเกินกว่า 20 กรัม ต่อวัน เพราะอะไร เพราะถ้าเกินกว่านี้ร่างกายเอาไปใช้ไม่หมดก็ขับออก ทางปัสสาวะ เขาเรียกว่าเปลือง ถ้ากิน 20 กรัมจะได้อะไรบ้าง 20 กรัมจะบำรุง ผิว ผม เล็บ กระดูก ข้อต่อ ข้อ 12 นะ ต่อเลย มีคนบอกว่าวิตามินซีจะเปลี่ยนเป็นคอลลาเจน ผมบอกว่าไม่ใช่ ข้อ 12 ผม confirm เลย วิตามินซีไม่ได้เปลี่ยนเป็นคอลลาเจน วิตามินซีจะช่วยในการเปลี่ยนโครงสร้างจากไลซีน กรดอะมิโนที่เราพูดถึง กลายเป็นไฮดรอกซีไลซีน วิตามินซีจะช่วยให้ คอลลาเจนเกาะกันแน่นขึ้นพอเกาะกันแน่นขึ้นเนี่ยตัวคอลลาเจนก็จะแข็งแรงขึ้น ส่วนใครก็ตามอยากจะกินเลียนแบบผมก็ได้ อันนี้คือข้างหลังตัวคอลลาเจนคิวที่ผมคิดสูตรขึ้นมาเอง บรรทัดแรกคือคอลลาเจนชนิดที่ 2 เห็นไหมพอบรรทัดถัดมาเป็นคอลลาเจนชนิดที่ 1 แล้วผมก็ใส่ข้างล่างให้ทุกคนเห็นด้วยเห็นไหมผมใส่ไปแล้ววิตามินซีใส่วิตามิน A ใส่ซิงค์ใส่นะไบโอตินใส่โฟลิกใส่และผมจะไม่ใส่น้ำตาลเข้าไป แต่ทำยังไงให้รสชาติมันอร่อย ก็ใส่เป็นหล่อฮังกวยเข้าไป แล้วก็ใส่ กลิ่นเมลอนโดยการเอาผงเมลอนจากธรรมชาติใส่เข้าไปด้วยอีก 2,000 มิลลิกรัมดังนั้น ใคร มีอยู่แล้วไปดูหลังบ้านได้หน้าตาเป็นแบบนี้ แต่สำหรับใครก็ตามบอกว่าไม่เคยกินเลย อยากลองผมให้พิเศษนะครับ ใครฟังจบไลน์นี้ปุ๊บแล้วอยากกินคอลลาเจนเหมือนที่ผมกินนะครับ 2 กล่องจาก 1,440 พิเศษแค่ 1199 พิมพ์ 1199 แล้วแคปหน้าจอนะครับ โอเค รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่กลัวพลาดพิมพ์ไว้ 1199 นะ